สวัสดีจ้า มาพ้อกันกับแม่หมอติ่งน้อยอีกแล้วเด้อจ้ามื้อนี้มื้อนี้มากับดวงของชาวราศีตุลเด้อจากการงานการเงินโชคลาภนะความรักความสัมพันธ์เนาะราศีตุลกะเอ่อคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายนเด้อพี่น้อง ดูได้ทั้งราศีดูได้ทั้งลัคนานะเป็นดวงประจำเดือนมิถุนายน ดูไว้เป็นแนวทางเด้อจ้า เอาละเฮามาเริ่มที่การงานการเงินโชคลาภกันนะ เปิดไพ่ Justice พี่น้อง หนึ่งไม้ นะเพื่อพื้นที่ มาลุ้นกัน The Fool ราชินีเหรียญเนาะ เอาละในส่วนของการงานนะการงานต้องบอกว่าดีได้พี่น้องด้วยนะไพ่การงานดีนะมันมีหนึ่งใหม่ขึ้นมานี่ดีที่สุดเลยนะการเริ่มต้นใหม่ๆนะโปรเจกต์ใหม่ไอเดียใหม่โครงการใหม่ความรับผิดชอบใหม่ๆพี่น้องบางคนบอกว่าเอ้าถ้าบ่มีหยังใหม่ได้บ่ได้คือกันเออมันเป็นไพ่ที่ดีถ้าเฮาบ่ได้เฮ็ดอีหยังใหม่ๆมันก็บ่งบอกถึงความกระตือรือร้นบ่งบอกถึงแรงผลักดันในใจเฮาที่เฮาบอกโอ้ยอยากเฮ็ดให้สำเร็จนะมี Justice นำนี่ทุ่มเทขนาดพี่น้องทุ่มเทแบบสุดตัวเลยนะแต่ว่าอาจจะมีเป็นบางอารมณ์นะอาจจะมีเป็นบางอารมณ์ที่ว่าเอ่อทุ่มเทในช่วงแรกๆ <laughs> มันมีหนึ่งใหม่มี The Fool บางในบางที่ไอ้ The Fool นี่สำคัญพี่น้อง เฮ็ดไปได้สักระยะหนึ่งบางที่อาจจะแบบว่ามีอ่อนแรงบางเล็กน้อยนะคล้ายๆกับว่าเออช่วงที่ช่วงอีหยังที่มันใหม่ๆช่วงกำลังบ้าคลั่งกำลังทุ่มเทนี่อาจจะเป็นช่วงเฮ็ดใหม่ๆนี่จะแบบทุ่มขนาดเด้พี่น้องแบบไม่ลืมหูลืมตานะแต่ที่นี่พอเดี๋ยวเดี๋ยวผ่านไปสักระยะหนึ่งนะอาจจะแบบว่าอ่อนๆลงรู้สึกว่าเออมันก็เป็นทรงเมื่อยๆก็เป็นทรงเบื่อๆก็เป็นทรงเอออยากไปเลาะมั่งอยากไปเที่ยวมั่งอยากนัดหมู่โน่นนี่นั่นก็อาจจะมีบางอันนี้เฮาต้องพยายามนะ <laughs> ควบคุมเจ้าของให้ดีนะทำก็ทำให้สุดทำให้เต็มที่แต่ว่าก็ต้องบอกว่ามิถุนายนนี่ทุกสิ่งทุกอย่างนะค่อนข้างค่อนข้างเป็นไปตามที่เฮาต้องการนะพี่น้อง แล้วก็ ให้ใช้เหตุใช้ผลใช้สติปัญญาให้มากกว่าความเอ่อให้มากกว่าอารมณ์นะต้องบอกว่าอารมณ์นะเพราะว่าเอ่อ Justice หนึ่งไม้ราชินีเหรียญพวกนี้เป็นไพ่ที่ดีดีมากๆในเรื่องการงานเฮ็ดหยังก็สำเร็จพี่น้องเพราะว่าเฮาทุ่มเทแล้วก็เฮาจริงจังนะแล้วก็แบบว่าแรงผลักดันนี่เยอะมากๆเลยโอกาสประสบความสำเร็จสูงมิถุนายนทุกสิ่งทุกอย่างดีหมดนะระวังอย่างเดียวแต่บางที่มันจะมีเรื่องที่มันมาดึงดูดเฮาไปทางอื่นนะเรื่องเที่ยว <laughs> เรื่องเที่ยวเรื่องอีหยังที่มันเป็นความสนุกสนานน่ะเอองานรื่นเริงทั้งหลายทั้งปวงบางทีมันจะดึงเฮาออกไปจากตรงนี้เฮ็ดให้เดี๋ยวอย่าอย่าปล่อยใจว่าไปเอาเป็นว่าอย่าปล่อยใจนะถ้าควบคุมตรงนี้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างดีหมดพี่น้อง การเงินนะ การเงินก็ดีนะ การเงินก็ดี ควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีนะ จัดการได้ค่อนข้างดี เงินเป็นเงินที่มาจากการทำงาน เฮาทำงานหนัก เงินมันก็จะได้เยอะ พี่น้อง แต่ว่ามันมีปัญหาในเดือนมิถุนายนคือใช้เยอะด้วย ใช้เยอะด้วย The Fool ราชินีเหรียญเป็นไพ่ที่ใส่ อ๋อ ขออภัย <coughs> ใส่เงินค่อนข้างเยอะ เออ ตามใจเจ้าของนะ ใส่ของดีของแพงนะ แล้วก็เรื่องกินเรื่องเที่ยวกับมาคือกันนะ แต่บัดนี้บางคนอาจจะบอกว่า เออ ก็ถ้าสมมุติ สมมุติว่าใส่หลายอีหลีแล้วจะรอดบ่ รอดแน่นอน พี่น้อง มิถุนายนมันมีแต่ไพ่ดีอะนะ ไพ่ดาบ ไพ่อุปสรรค ไพ่ความเครียด ความกดดันก็บ่มี นั่นหมายความว่าเงินดี งานดีนะ เรียกได้ว่า เอ่อ ประคับประคองดีๆ ควบคุมรายจ่ายดีๆ นะ ควบคุมรายรับรายจ่าย ทำบัญชีดีๆ เนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างไปได้แบบราบรื่นเลยนะ โชคลาภในเรื่องของการเสี่ยงโชคไม่มีนะพี่น้อง แต่ว่าโชคลาภจากงานนี่มาเต็มๆนะ <laughs> ราชินีเหรียญหนึ่งไม้พวกนี้โชคจากงาน เออ เฮ็ดงานแล้วได้เงิน มันเป็นลักษณะว่าไม่ได้ทำฟรีๆ หรือว่าบางที่เงินก็อาจจะไม่ได้ล่าช้าซะทีเดียวนะ เอ่อ ถ้าสมมติว่าเรา เราไม่เลิกทำ เงินมันก็ต้องมาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ แล้วก็มาได้ค่อนข้างดีนำ ขอให้เชื่อมั่นในสิ่งที่เจ้าของเฮ็ดนะพี่น้อง ถือว่าโอเคสุดๆนะ เวลาเปิดไพ่การเงินการงานนี่พี่น้อง ถ้าสมมุติว่า เอ่อ มันบ่มีไพ่ดาบขึ้นมานี่ดีใจดีใจ มีความรู้สึกว่า เออ เฮาก็สบายใจนะ ปัญหาหน่อยปัญหาหลายมันก็ยังพอรับมือได้นะ ไพ่ดาบขึ้นมานี่มันเป็นรู้สึกว่ามันมีความกดดันค่อนข้างเยอะ เอาละมาว่าความรักกันต่อพี่น้อง เริ่มที่คนโสดก่อนเนาะ คนโสดมิถุนายนนะ ความรักคนโสดจะเป็นจังใดแน่ ใบแรกราชินีดาบ อัศวินถ้วย เอ้ย อัศวินเหรียญ อุ้ย ปากกับตา ไพ่เดท หนึ่งดาบนะ สำหรับคนโสดพี่น้อง เอ่อ มิถุนายนเป็นเดือนที่ค่อนข้างกดดันนะ มีราชินีดาบ มีไพ่เดท มีหนึ่งดาบ ค่อนข้างกดดัน แล้วก็รู้สึกว่า เอ่อ เป็นช่วงเวลาของการทำใจ ช่วงเวลาของการพยายามที่จะ เอ่อ ลืมอดีต พยายามลืมอดีตพี่น้อง พยายามที่จะก้าวต่อไป แล้วก็รู้สึกว่าพยายามที่ทำงานให้เยอะนำ เขาพยายามทำงานให้เยอะ ทำพยายามที่จะโฟกัสในเรื่องของการงานการเงิน ฉันสิทำมาหากินของฉันไปเนี่ย มิถุนายนนี่นะ ถามว่าเรามีโอกาสมีคนเข้ามานำบ่ คนใหม่ๆน่ะแหม เพราะว่าถ้าถามว่าเคสเก่าแล้ว เอาละมิถุนายนจะลืมได้อยู่บ่ ลืมยังบ่ได้ ยังอยู่ในช่วงทำใจอยู่พี่น้อง มันมีหนึ่งดาบนำนะ หนึ่งดาบไพ่เดท เมื่อไหร่ก็ตามที่ไพ่เดทยังขึ้น เฮาอยู่มันอยู่ในช่วงจุดเปลี่ยนอยู่ <laughs> พี่น้อง จุดเปลี่ยนว่า เออ กำลังจะถิ่มไปนี่ละ กำลังสิเริ่มต้นชีวิตใหม่ กำลังแล้ว กำลังแล้ว ประมาณนั้นนะ แต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาอีกจักหน่อยนะ ยังต้องใช้ความเด็ดขาด ยังต้องต่อสู้กับ กับ เอ่อ ความรู้สึกเจ้าของ พยายามตัดใจอยู่ว่าเท่าไป แต่ที่นี่มันมีไพ่อัศวินเหรียญขึ้นมานำ อ่า สำหรับบางคนอาจจะมีคนเข้ามาพูดเข้ามาคุย มีการเริ่มต้นใหม่ๆนะพี่น้อง เออ อาจจะเป็นพฤษภกันหรือมังกร หรืออาจจะเป็นเมถุนตุลกุมราศี เอ่อมีนนะพี่น้องมันก็เป็นเอ้ยบ่แม่นมีน <laughs> ขออภัยราศีพิจิกโอ้ยปากไปแล้วบาดนี้แม่หมอพิจิกจ้ะเอออาจจะเป็นไปได้นะมีคนเขามาคุยแต่ถามว่าแล้วมันมันมันจะพัฒนาบ่ยังบอกบ่ได้เพราะว่าโตเฮาเองนะยังไม่กล้าจะเริ่มต้นเลยพี่น้องแล้วก็เฮาเองเฮาอาจจะยังบ่มั่นใจว่าก็ยังเข็ดอยู่น่ะนะเออยังเข็ดอยู่ก็อาจจะรอให้คนที่เขาเข้ามาเขาชัดเจนมากกว่านี้ซะก่อนประมาณน่ะนะท่าทีเขาอาจจะยังบ่ชัดเจนเท่าใดเนาะอืมไพ่สรุปเป็นราชาเหรียญทำมาหากินหาเงินหาทองสร้างเนื้อสร้างตัวนะเอาเป็นว่าชาวราศีตุลนี่เอ่อขอรวยไว้ก่อนล่ะไปเอ่อความรักความสัมพันธ์ตอนนี้ยังเข็ดอยู่นะยังบ่คิดว่าเจ้าของจะต้องไปรีบร้อนอีหยังนะทำมาหากินนะรวยมื้อใดเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันนะในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะเฮาโฟกัสถูกเรื่องแล้วนะพี่น้องเอาล่ะมาเบิ่งคนมีแฟนที่นี่คนมีแฟนนะชาวราศีตุล The World มิถุนายนหกถ้วย The Hierophant สามเหรียญนะชาวราศีตุลกับแฟนนะมีโอกาสสูงที่เป็นเรื่องเล่าของคนที่เป็นรักต่างวัยนะพี่น้องอ่าอาจจะไปอาจจะคบกับชาวราศีพฤษภเนาะที่เด่นๆขึ้นมาสำหรับในส่วนของคนมีแฟนแม่หมอขอเว้าเป็นสองช่วงเด้อพี่น้องเอ่อช่วงแรกนะความสัมพันธ์ของคนที่มีความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะพี่น้องแค่เฮามาดูว่าเออเฮาต้องระมัดระวังหยังเฮาต้องเฮ็ดจังใดความสัมพันธ์เฮาจังจะราบรื่นไปข้างหน้าประมาณน่ะนะเอ่อขอเว้าประเด็นนี้ก่อนเนาะต้องบอกว่าความสัมพันธ์ราบรื่นดีพี่น้องในช่วงเอ่อมิถุนายนนะไม่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งไม่ได้มีปัญหาที่แบบว่าเอ่อที่สิเฮ็ดให้ทะเลาะกันหรือโน่นนี่นั่นนะนะมันเป็นอีหยังที่ค่อนข้างราบรื่นมีจังหวะดีๆอีกต่างหากพี่น้องในเดือนมิถุนายนผู้ใดคบกันมานานแล้วนะคบกันมานานอาฮักกันดีละมาถึงจุดที่จะต้องพูดคุยกันเรื่องแต่งงานแล้วจ้าพูดได้พี่น้อง The World เนี่ยเฮาคิดว่ามันต้องแต่งละละต้องแต่งละละต้องมันละละต้องเป็นครอบครัวละละนะมันมาถึงถึงแบบว่าปลายทางแล้วเนาะมันต้องไปแล้ว Hierophant คือความสัมพันธ์อยู่ในจุดที่เอ่อมิถุนายนเนี่ยต้องทำให้มันถูกต้องต้องทำให้มันถูกต้องตามประเพณีทุกสิ่งทุกอย่างนะมาถึงจุดนี้แล้วสามเหรียญเป็นไพ่ของการพูดคุยเป็นไพ่ของการปรึกษาหารือนะความรักความรู้สึกดีๆนะครอบครัวหรืออีหยังก็ตามแต่อาทุกคนโอเคคุยกันได้เลยพี่น้องมิถุนายนสำหรับชาวราศีตุลคุยเรื่องมั่นหมายแต่งงานแต่งการนะจดทะเบียนทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันถูกต้องตามประเพณีตามหลักกฎหมายของไทยนี่ละนะคุยเลยผู้ใดมาถึงจุดนี้แล้วนะเออแต่ที่นี่ถ้าสมมุติว่าผู้ใดที่ว่ามันยังบ่ฮอดจุดนั้นล่ะแม่หมอ <laughs> มันยังแบบว่าเอ่อลุ่มๆดอนๆอยู่เอ่อถ้ายังลุ่มๆดอนๆอยู่นะพี่น้องมิถุนายนต้องทำให้มันสดชื่นมากขึ้นหน่อย ความสัมพันธ์มันนิ่งเกินไป มันจืดชืดเกินไป มันเฉยชาเมินเฉย อยู่ไผอยู่มันต่างฝ่ายต่างอยู่ในพื้นที่ของเจ้าของ มีความสุขกับโลกส่วนตัวของเจ้าของทั้งเฮาทั้งเขา ถ้าสิถามกันว่าฮักกันบ่ก็ฮักอยู่ เอาล่ะเป็นหยังคือเออกะก็มันก็คุยกันก็เพราะส่ำนั้นล่ะนี่เฮาเฮาก็สนใจชีวิตเฮาเขาสนใจชีวิตเขา ไม่ได้พี่น้องมิถุนายนต้องคุยกันเยอะๆเออ คุยกันเยอะๆใช้เวลาร่วมกันแล้วก็เฮ็ดอีหยังให้มันแบบว่าเอ่อกระตือรือร้นในความสัมพันธ์มากขึ้น อย่าให้มันจืดชืดเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าไปๆมาๆเออเธอบ่มีฉันก็ได้ฉันบ่มีเธอก็ได้จั่งซั้นไม่ได้นะพี่น้อง แล้วก็อ่ะต่อไปสำหรับคนที่ความสัมพันธ์มีปัญหามาก่อนหน้านี้ อาจจะอยากรู้ว่ามิถุนายนปัญหายังอยู่บ่ปัญหาจะจบบ่ว่าซั่นเออ มันก็เครียดน้อยลงนะปัญหาน้อยลงแล้วต่างฝ่ายต่างนิ่งต่างฝ่ายต่างได้ครุ่นคิดมาในระดับหนึ่งนะเป็นจังหวะเหมาะที่ต้องพยายามที่จะพูดคุยพยายามที่จะปรับความเข้าใจ พี่น้องพยายามปรับความเข้าใจแล้วก็ในขณะเดียวกันต้องบอกว่าต่างฝ่ายต่างเย็นแล้วล่ะถ้าเฮาคิดว่าเอ๊ะคุยกันมันจะรู้เรื่องบ่แม่หมอคิดว่าคุยกันรู้เรื่อง นะคุยกันรู้เรื่องอาจจะ แก้ไข สิ่งที่มันผิดพลาดไปทำให้มันถูกต้องได้นะพี่น้องแก้ผิดเป็นถูกได้นะบางที่เฮาอาจจะรู้สึกว่าเออมันอาจจะได้ความชัดเจนมากขึ้นแล้วล่ะในช่วงเดือนมิถุนายนประมาณนี้คิดว่าจังซี่นะเออ เอาละเดี๋ยวขอไพ่แนะนำสักหนึ่งใบ The Moon บ่ว่าอีหยังก็ตามแต่สำหรับชาวราศีตุลที่มีแฟนมีคนคบมีคนคุย อย่าคิดในแง่ลบกับความสัมพันธ์ให้คิดไปในแง่บวกแล้วก็บางที่ความสัมพันธ์มันอาจจะมีปัญหาบางอย่างเฮาอาจจะรู้สึกบ่สบายใจเฮาอาจจะรู้สึกบ่มั่นใจว่ามันจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะขอให้มองในแง่มุมที่ดีไว้ก่อนมีปัญหาหยังก็คุยกับแฟนเฮาอย่าคิดไปเองเพราะว่ามันมีแนวโน้มว่าบางที่เฮาคิดไปเองแล้วเฮาก็บ่มั่นใจแล้วเฮาก็เอ่อเฮ็ดให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันบ่ค่อยดี นะมันเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกถ้าเฮาสามารถที่จะจัดการอารมณ์ความรู้สึกของเฮาได้ให้ให้มองในมุมที่มันเป็นบวกมากๆแล้วก็ใส่ความพยายามที่จะผลักดันในความสัมพันธ์มันไปต่อได้ด้วยใจที่มีความหวังแล้วก็ด้วยใจที่มองทุกสิ่งทุกอย่างแบบ บ่เอาแต่ความอ่อนไหวบ่เอาแต่ความอ่อนแอบ่เอาแต่ความอีหยังที่แบบเอ่อ อันนั้นก็คือสิบ่ได้อันนี้ก็คือสิบ่ได้เฮาต้องบ่เป็นจั่งซั้นนะเฮาต้องเป็นแบบว่า เข้มแข็งแล้วก็ใช้ความพยายามว่าอันนั้นมันต้องได้ถ้าเฮาพยายามมันต้องได้มันต้องสำเร็จอีหยังประมาณนี้นะแล้วเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะดีต่อไปนะควบคุมในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเข้มแข็งให้มากๆแล้วก็คิดบวกให้มากๆนะพี่น้องสำหรับชาวราศีตุล โอเคพี่น้อง กะครบแล้วนะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะฝากแม่หมอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องเด้อใกล้จะแสนซับแล้วจ้าแล้วกะกรกฎาคมนะเฮาคอยกลับมาพ้อกันใหม่เนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีจ้า